อ่ะเอางี้ ได้พี่เปาเดี๋ยวพี่เปาลองขับรถผม
ว่าไป อ่ะแล้วไงต่อ
ทีหนึ่งอ่ะลองขับลองขับลองขับให้ลองขับเอาแบบขับสไตล์พี่เลยนะในเมืองที่พี่ซ้อมซุ่มซ้อมทุกวันอ่ะอ่ะ พี่ขับ
ทำไมอ่ะ
แต่ผมจะดูไม่ผมจะดูลายพี่ไงผมอยากรู้อ่ะไปขับ
ลายกูไม่มีอะไรเลยลายกูไม่มีอะไรเลย
เอออ่าขับไป
ลายกูจะมีอะไรอ่ะ
เอาเอาเอาที่แบบพื้นที่ที่ตัวเองถนัดที่สุดอ่ะขับให้ผมดูหน่อยผมจะเห็นผมจะได้จำมาไง
เราต้องเข้าเมืองอ่ะ
ผมได้จำไว้ผมได้จำไว้ เฮ้ยพี่เปาขับรถโคตรเก่งอ่ะ
ยัง ไอสัตว์
เฮ้ยเอาดีพี่เปาขับนิ่งจัดเดี๋ยวนี้
นิ่งเฮียกูไม่ได้ขยับเฮียเลยสัตว์เนี่ยอย่างเงี้ย
อุ้ย
มัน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 ปัดนะเว้ยเซิร์ก
เฮ้ย เฮ้ยเอาก็ก็รอดู
เนี่ยมันปัด
เฮ้ยก็รอดูอยู่พี่ขับเนี่ย เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงเป็นเฮียอะไร
เฮ้ยพี่ อุ้ยพี่ขับนิ่งจริงพี่ขับนิ่งจริงเหรอ
อะไร อุ้ยอย่าเว้ยเซิร์กไอสัตว์
เอ้า อุ้ย เฮ้ยพี่ขับนิ่งสุดที่ที่ผมเคยได้มาแล้วเนี่ยรถผมเนี่ย
เย็ดเย็ดเย็ดมึงก็เวอร์มึงดูดิขับยากกันแต่หารถเฮียอะไรไม่รู้เนี่ย
เอ้ย เอ้ย เอาจริงแต่โอ้โหทำไมคนอื่น
อันนี้ลาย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 ถนัด
เย็ด เหี้ยภาพอย่างมา
<laughs> ภาพมาเฮียอะไรวะ
เอ้ย นี่ นี่นี่นี่เฮ้ยใครอะใครอะเอาไปขายยาไปขายยา
อย่าไล่ไล่ตำรวจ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 
อะไรวะ
เนี่ยชิดละ
เย้พี่เปาคันนี้ไล่อาจารย์มาตินด้วยเหรอ
ชิดละ
เฮ้ยพี่เอาเอาเอาอยู่จริงว่ะเอ้ย เฮียอาแปดเจอเจ้าของใหม่แล้วไอ้สัตว์อุ้ย
อะไรเซิร์ก
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อันนี้ขับปกติเลยนี่ขับปกติเลยเซิร์ก
โคตรตึงอ่ะตึงแบบ
แป๊บนึงมันกระตุกแป๊บนึง
ตึงแบบหนังยางเลยอ่ะ
ตึงดังยางตึงยังไงเปรี้ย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 อีป่ะ
เออเรียเลยอ่ะแบบ อุ้ยอุ้ยพี่มีภาพจริงไอ้เหี้ยที่จูงได้ดาวผมอีกเนี่ย เฮ้ย อุ้ย
โอ้ยเฮีย
อุ้ย
โหอดเลย ปกติทำได้นะปกติทำได้นะปกติทำได้นะ
พี่เอาเอ้ยพี่เอาจริงว่ะพี่เปาจริงว่ะพี่เปาเหมาะกับคันนี้เฉยเลยว่ะ
ปกติทำได้นะปกติทำได้นะ ฮะ แป๊บนึงเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ดูดูดูจอแชทแป๊บนึง
ไอ้นี่อะไร โอเคโอเค
เอาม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 า
เฮ้ยพี่เปาขับได้โอ้มีภาพจัดอ่ะ
ภาพอะไรของมึงเนี่ย
เอ้ยเอาผมจะรู้เลยว่าใครขับรถแบบว่า ผมได้หรือไม่ได้ แต่นี่คือมันไม่มีกดดันหรือเปล่ามันขับชิวๆมันก็เลยไม่ได้ดีหรือเปล่าไม่ได้แบบ กดดันตัวเองหรือเปล่าแบบ
ขับได้
เร่ง speed อะไรขนาดนั้น ถ้าโดนตำรวจไล่น่าจะเป็นอีก feel หนึ่ง
มันขับมันขับยากรถมึงอ่ะพูดตรงๆเลย ยากมาก
ยากดูโหพี่เปาขับอย่างนิ่ง
นิ่งกับเฮียแล้ว
ดูย่าไม่สะบัดไม่มีอาการสักนิด ผมมีอาการกว่าพี่อีกผมขับ
มึงเป็นอะไรปะเนี่ยมึงเมาปะเนี่ยโอ้ยเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียอะไร ขับยากบอกแล้ว
อะไร อะไร อะไร
มันขับยาก
ก็ดูพี่ไม่ยากดูพี่ดูขับอย่างนิ่งเดี๋ยวสองร้อยห้าสิบดูดูดู
เนี่ยอย่างเงี้ยโดนแล้วเห็นไหม
ไปโดนเออกี้หลบสวยอยู่เซฟสวย
เซฟอะไรหลายสัตว์ เนี่ยเห็นไหมแต่รถมึงสะบัดนะ
เป็นสบาย
สะบ
พี่คิดเอัง
ด สะบัดรออะไรอ่ะ
เฮีย พี่เปาแบบขับแบบ
เดี๋ยวตอนแรกจะเลี้ยวหลบไงหลบไงหลบไงเห็นปะ โอ้ยาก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 อันนี้ยาก
โอ้โห
อันนี้ยากละอันนี้ยากละ อันนี้ขับง่ายกว่า มันก็สะบัดแต่มันก็ขับโอเคนะ
เออใช่ใช่
แต่รถมันเบาไง อืม
พี่เปาก็ตึงอ่ะตึงแบบหนังยางเลยอ่ะ
ตึงยางเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย
เอาผมขับแย่กว่าพี่อีกอ่ะป่ะอุ้ย พี่ เหี้ยเหินเปาต้องเปลี่ยนชื่อแล้วนะเนี้ย โอ้ โว้
อะไร
เวอร์จัดนึกว่านั่งกับลุง
<laughs> ดูมันนั่งกับลุงไอ้เหี้ยลุงเปา ลุงเปาช่วยด้วยลุงเปา
แล้วขับแล้วขับแล้วขับ เจ เค
เฮ้ยตัวขับไอ้ขับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวไปเข้ามือแล้วเข้ามือแล้วได้ปะล่ะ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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้แย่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 เห็นปะล่ะ
จริงตึงจริง
โอ๊ยไอ้เหี้ยตึง
ตึงจริง
ตึงตึงไงตึงเป็นหนังยางเปรี้ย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 
เออตึงแบบเพรียะเลยอ่ะแบบโอ้โห ตึงจริงพี่ พี่ไม่อำเลยเนี่ย ตึงแบบไปอ่ะตึงเกินไปอ่ะเนี่ย
มึงอย่ามาอามกูไอ้เซิร์กไอ้สัตว์กูขับอย่างเหี้ยเลย
ไม่อำ
แต่ว่าต้องต้องในซอยในซอยในซอยขับยากในซอย
ความจริง ลุงเปา
มันเปล่าวะ
ลุงเปาลุงเปา
มันเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันเมาวะเนี่ย
ลุงเปา เฮ้ยแต่ดีข่าวดีจริงพี่แบบเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยอ่ะอันนี้อันนี้บอกให้เออ
ใช่เหรอไอ้ไอ้ไอ้นี่โมละอันนี้โมละอันนี้โมละ
ไม่โม้ไม่โม้ไม่ได้บอกว่าเป็นพี่เปาแล้วผมพูดแบบนี้จริงนี่ดูโค้งนี้คมคม
คมก็เหี้ยอะไรสัตว์
สูดสูดสูดนี่คมนี่ลงมาข้างล่างเนี่ยคมหลุดหมด
เออไปไปโสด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 ไปไปโสดไปไปโสดใช่ใช่ใช่เนี่ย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 ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยทางทางเก่งกูเลยเนี่ยเห็นปะ
หมดหลุดหมดเมื่อกี้ถ้าตามมาจริงอ่ะหลุดหมด เออ เออเออเออ
เนี่ยเลาะนี่เลาะนี่เห็นปะเห็นปะ
เย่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 
เห็นปะ เนี่ยเนี่ยเลาะเนี่ยเนี่ยทางเก่งกูเนี่ยเห็นปะเห็นปะ
เย่เย่เย่
เห็นปะก็ไม่ได้ยากก็ไม่ได้ยากเนี่ย ตึงเหมือนหนังยางเนี่ย
ตึงจัดอ่ะตึงจัดอ่ะ
ไอ้รถมันขับมันนะเว้ยไอ้เซิร์ฟ
เออใช่ไหม
ขับขับมันเลย
ขับมาแต่โอกาสเกมร้อยเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอ่ะ
ทำไมทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
นี่ไงอย่างเงี้ยนี่
<laughs> เพราะกูขับหรือเปล่ามึงขับตึงกว่ากูเยอะไอ้เซิร์ฟ
ไม่ไม่ไม่โอ้โหผมแย่กว่าพี่
ก็เฮี้ยแล้วก็เฮี้ยแล้ว
เนี่ย เออ แต่ลายแต่ลายพี่เปาที่ตามง่ายอยู่นะ
ก็ลายพี่ไม่มีอะไรไง
เน้นเน้นถนนถนนหลักเป็นหลักเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ตามง่ายตามง่าย
เน้นง่ายเน้นเน้นง่ายง่ายเน้นง่ายๆ เพราะว่าไม่เน้นยากเพราะว่ามันจำไม่ได้
เย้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 มาถึงมุดเลยไงพอพูดทีมุดเลยไง เอ
โอเค
เกม
เกม
รถผมโดนล้อหนึ่งคือไม่ไม่มีวันรอดอ่ะ
ไหนไหนไหนลองไลน์วันนี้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 ลองไลน์วันนี้
โอ้ยผมไม่ไหวพี่เปาอ่ะผมนับวิคือผมผมจุกได้แค่ห้าสิบวิอ่ะผมเกมเลย
อ่ะ
เออผมฟังก่อน ผมจุกได้ห้าสิบวิอ่ะผมเกมเลยรถผมอ่ะเออ
ไหนครับเอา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 ดีเอาสาระดิเอาสาระดิเอาสาระดิ
เอาจริงๆห้าสิบวิอ่ะเดี๋ยวพี่นับในใจได้เลย
เอาเอาสาระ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 
โอ้ ผมเปิดเพลงด้วยนะผมผมเวลาผมจุกอ่ะผมแบบเอาจริงด้วยเออจริงเอาจริงจังเลยไม่จริงโจ้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดู
ใช่เหรอ
อันนึงนะ ฮัลโหลไอ้จวน ได้ข่าวว่ามึงรับเด็กเอ็นด้วยเหรอผู้ชายอ่ะกู
ไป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 
ใหญ่มากด้วย
ไปไปสวัสดีครับว่าไงครับเนี่ยมาทำงานเหนื่อยหรือเปล่า
อ่ะ เอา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 กูกูทำกูทำ
มาทำงานเหนื่อยหรือเปล่าไปให้นวดให้ไหมให้นวดตรงไหนดีคะ
แก้เฮียอะไรแก้แค่ข้างล่างก็
เออต้องปวดหัวเนาะยังไงสู้ๆนะคะ
ไม่ข้างล่างก็แก้หำเลยเหรอ ใครนะ
อืมได้ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
สาวเอแซ
ไปไป
ใช่เหรอ
ไป
อ่า อ่าอ่าอ่า
รอเหี้ยอะไรอยู่